มาปะ หมาน้อยลงน้ำไปแล้ว มุดน้ำมุดน้ำ มุดน้ำ เทพบุตรมุดน้ำ เล่นร้อนแล้วก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัว เย็นปะ เย็นสบาย เย็นจังเลย
นั่งแช่วันนี้โอ๊ย
เย็นจังเลย อ้าวมุดน้ำ สมัครน้ำแล้ว ชาร์จแบตแล้ว เดี๋ยวไปวิ่งใหม่ เฟรนช์บูลด็อกนะครับจะเป็นพันธุ์ที่ บ้าพลังแต่เหนื่อยง่าย
มากเล่นน้ำนะเปล่า แม่กินน้ำก่อน
กินทั้งตัว
มากินทั้ง
เย็นสบายบางเปล่า นะมุดมุดมุด นะมุดน้ำแล้วอ้าวขึ้นแล้ว <coughs> ออกแล้วไปแล้ว เปียกทั้งตัวโอ้ย